โอ้โหพี่น้องดอกกาแฟฮะ โอ้ย กำลังบานแล้วฮะนะ หอมหอมฮะ ใครไม่เคยเห็นดอกกาแฟ พี่สาวปลูกไว้ในสวนเนี่ยโอ้โห ดอกเขา กำลังเริ่มบานกันฮะเนี่ยช่วงนี้ หลายๆต้นเลยฮะเนี่ย นี่ฮะดอกกาแฟฮะ น้าเล็กไม่แน่ใจว่าเป็นสายพันธุ์อะไร
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
เลาะชมสวนพี่สาวฮะวันนี้ พามาดูดอกไม้สวยๆนะเป็นดอกกาแฟฮะนะ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นดอกกาแฟว่ามันสวยงามขนาดนี้ ทั้งสวยทั้งหอมนะ เนี่ย ดอกเขามีกลิ่นหอมเลย หอมแต่ว่าหอมไม่แรงฮะตอนนี้ นะเพราะว่ามัน อาจจะเป็นกลางวันฮะเขาจะหอมกลางคืนแรงมาก ใครที่ปลูกกาแฟฮะลองดูฮะ ไปเก็บบรรยากาศดูความสวยงามของดอกเขาด้วยนะว่าเป็นยังไง ไปพาเลาะชมสวนของพี่สาวนะซึ่งเขาก็ปลูกไม้ผสมผสาน ทั้งต้นกล้วยนะ อินทผลัม นะ กาแฟ นะ ก็ถือว่าหลากหลายนะ อ้อยยังมีเลยฮะนู่นอ้อยก็นู่น ออกดอกกันแล้วนะ เนี่ยแต่วันนี้มาสะดุดตาก็คือนี่แหละกาแฟฮะ โอ้โห ออกดอกกันแบบ สะพรั่งมากๆเลยฮะนะเนี่ย ดอกสีขาวสวยแล้วก็หอมด้วย นะใครไม่เคย ได้ดมกลิ่นดอกกาแฟเนี่ยลองมาดมฮะ เนี่ย ดอกหอมขนาดนี้ แล้วทำไม เมล็ดกาแฟทำไมจะไม่หอมล่ะ <laughs> โอ้โหดูฮะดอกเขา สวยกันสุดๆเลย นี่แหละอยู่กับธรรมชาตินะ ได้เห็น หลากหลายอย่างนะ โดยเฉพาะ สวนของพี่สาวนาเล็กเนี่ย เป็นคนปลูกต้นไม้เก่งชอบปลูกต้นไม้นะ ชอบ เนี่ย เพราะฉะนั้น มีกาแฟด้วยมีกล้วยด้วยนะ หลากหลายมากๆเลย แม้แต่พวกไม้ป่าไม้อะไรก็ยังอนุรักษ์นะ ตามพื้นดินมีอะไรมันเทศเห็นไหม ถือว่าปลูกหลายอย่างจริงนะ มันเทศมีข่ามีอะไรโอ้นะเดินเลาะชมสวนอุ้ยมะละกอดูฮะ เนี่ย พาเลาะชมสวนพี่สาวนี่โอ้โหเจอดูมะละกอลูก อย่างนี้ ดู สุดๆจริงๆฮะ นี่แหละฮะบางทีเรามองเขาว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องมีอะไรที่มันเยอะเกิน เอาแค่ว่า มีพอกินบ้างกันเถอะนะนี่ทุเรียนก็ยังปลูก แน่ ไม่แน่ใจว่าหมอนทองหรือเปล่า รอดไหมรอดไหมนะ ก็กำลังแตกใบก็น่าจะรอดนะ มีสักต้นก็ยังดีฮะนะ เห็นไหมกล้วยหอมอันนี้กล้วยหอม ดู อินทผลัม อาจจะปลูกใกล้กันไปนิดนึง ไม่เป็นไรนะ นี่ดูฮะ ดูมะละกอโอ้โห ยาว เป็นศอกอะนะนี่ สุดยอดจริงๆ นี่ เป็นนิสัยของน้าเล็กเวลากลับมาบ้านก็จะเดินเลาะสวนชาวบ้านเขานี่แหละนะ เห็นแล้วมันมีความสุขแล้วเราก็ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะเอาไปปรับใช้นะ ว่าถ้าเราปลูกเราก็จะปลูกยังไงอะไรอย่างเงี้ย หลายคน ได้ดูคลิปน้าเล็กก็สามารถที่จะเอาไปปรับใช้นี่คือเราเอาสิ่งที่เรา พบเห็นนะมาปรับใช้มา ปรับปรุงนะบางที เราปลูก กล้วยไม่ใช่ปลูกกล้วยอย่างเดียวก็ปลูกหลากหลายนะทั้งกล้วยทั้งมะละกอทั้ง เนี่ยเยอะแยะ มันก็จะมี ผลไม้กินที่หลากหลาย ไม่ใช่พืชเชิงเดียว อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ